Key to Success ในวันนี้ครับจะมาไขความลับครับกับเรื่อง Smart Personality ครั้งที่ สิบเอ็ด ครับมาเข้าใจและรู้ใจผู้บริโภคครับเพื่อที่ทำให้เรานั้นสามารถสร้างยอดได้กับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการพัฒนาองค์ความรู้ของบริษัท Giffarine Skyline Unity จำกัดครับอาจารย์การุณ ชางประยูรจะมาแนะนำทุกท่านครับว่าเราจะสร้างยอดอย่างไรดีครับ
สำหรับวันนี้ครับก็จะเล่าเรื่องง่ายๆให้ฟังครับเป็นเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับแล้วก็มันสามารถนำไปใช้ได้ถ้าวันนี้เรารู้เท่าทันคนอื่นก่อนนะครับก็สามารถสร้างยอดได้ง่ายๆมันเลยตั้งหัวข้อไว้ว่าวิธีสร้างยอดครับเข้าใจและรู้ใจผู้บริโภควันนี้เราจะอ่านใจคนอื่นยังไงนะครับจริงๆมันอ่านง่ายมากอ่านง่ายนิดเดียวครับมันมีแค่หกข้อสั้นๆเท่านั้นเอง ฮะอะไรกว้างครับพี่ อ่ะอย่างแรกครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราเจอผู้บริโภคหนึ่งคนเนี่ยนะครับสิ่งแรกเลยเวลาที่อย่างที่เรารู้ๆกันเนี่ยในเรื่องของบุคลิกภาพตอนแรกก็คือเขาจะมองเราตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าก่อนเขาเรียกว่าเจ็ดวินาทีแรกเป็นเจ็ดวินาทีที่เป็น first impression ความประทับใจครั้งแรกในการที่เจอกันนั่นนะครับแต่ว่าเวลาที่เราจะมองให้ลึกไปกว่านั้นนะครับวิธีการมองบางคนบอกว่าเอ๊ะไม่ได้เรียนมาหรือบางทีเราจะคุยกับเขายังไงให้ให้เราเนี่ยเข้าใจเขาได้ง่ายมากขึ้นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งครับคือวันนี้ถ้าเราเป็นนักฟังที่ดีเราจะสามารถได้ยอดง่ายๆนะครับแล้วก็ได้ยอดที่ดีด้วยนะครับบางคนเป็นนักพูดอย่างเดียวนะครับฝึกพูดอย่างเดียวแต่ไม่เคยฝึกฟังนะครับบางคนฝึกพูดนะฮะคอร์สต่อไปที่ต้องเรียนอาจจะต้องเรียนคอร์สหยุดพูดนะครับเพราะว่าพูดอย่างเดียวแต่ไม่เคยหยุดให้คนอื่นก็พูดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยอดมันก็จะมาได้ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าเอ๊ะคนที่เราไปคุยเนี่ยเขาอยากได้อะไรเขาต้องการอะไรดูทางนี้ครับอย่างแรกเลยนะครับข้อแรกเขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยนะครับถ้าเราจะเข้าใจเขาเนี่ยเขาบอกมันคือสิ่งเร้าสิ่งเร้าคืออะไรในสิ่งที่จะกระตุ้นเขาเนี่ยนะครับมันคือหนึ่งในเรื่องของสิ่งกระตุ้นหรือว่าแรงขับนี่นะครับหรือว่าสิ่งเร้าจากสังคมมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับลองดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากการสื่อสารหรือติดต่อระหว่างระหว่างกัน การพูดคุยระหว่างกันนั่นนะครับมันเป็นสิ่งเร้าอย่างหนึ่งลองสังเกตนะครับถ้าย้อนกลับไปใครที่เข้าฟังบ่อยๆเนี่ยท่านจะทราบว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมารู้ด้วยว่าต้องแต่งตัวดีนะครับต้องหน้าตาดีเราเป็นเจ้าของสินค้าเป็นเจ้าของเครื่องสำอางเนี่ยทำไมต้องแต่งหน้านี่คือสิ่งเร้าทั้งสิ้นครับเป็นสิ่งเร้าหมายความว่าเป็นสิ่งที่จะจูงใจนะครับให้คนอื่นเขารู้สึกว่า นั่นแหละนะครับเป็นสิ่งที่เขามองเห็นและเขารู้สึกว่ามันมองแล้วมันสบายตานะครับเห็นสบายตาพอพูดปั๊บฟังสบายหูดูแล้วก็สบายใจนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยพอเจอปั๊บเห็นหน้าแล้วก็ ขมขื่นนะฮะนะฮะเห็นหน้าแล้วร้องร้องเพลงพี่เขาเลยเห็นหน้าแล้วขมขื่นบางทีเกลียดขี้หน้าโดยที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนด้วยนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเร้าคือเป็นสิ่งที่พอเห็นครั้งแรกปั๊บแล้วได้พูดคุยปั๊บนั่นนะครับก็จะรู้สึกว่ามันสบายใจแล้วก็อยากจะคุยด้วยนะครับเช่นการคุยกับเพื่อนหรือการคุยกับคนในครอบครัวของเราเองนะครับนั่นเป็นสิ่งเร้าทั้งสิ้นที่สำคัญครับคนส่วนใหญ่เวลาที่เขาอยากจะซื้อสินค้าสักหนึ่งชิ้นหรืออยากจะได้อะไรนั่นนะครับสิ่งเร้ามันจะเกิดขึ้นจากเขาเรียกว่าเป็นพื้นฐานครอบครัวหรือ background ครอบครัวและเพื่อนฝูงยกตัวอย่างง่ายๆถ้าวันนี้เนี่ยเราอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงที่ทุกคนถือกระเป๋าที่เป็นแบรนด์ดังหมดเลยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะพยายามไขว่คว้าและหากระเป๋าแบรนด์ดังมาถือถูกไหมนะครับแต่ถ้าวันนี้เนี่ยเราอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่บอกว่าเอ้ยใส่อะไรก็ได้ดูดีเพราะว่าไม้แขวนมันดูดีนะครับเราก็จะใส่อะไรก็ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความแตกต่างของกลุ่มผู้บริโภคเนี่ยจึงมีต่างกันนะครับคราวนี้ลองไปดูต่อไปครับคราวนี้สิ่งเร้านะครับมันเกิดจากอะไรได้บ้างอย่างแรกเนี่ยเขาเรียกเป็นสิ่งเร้าที่เกิดจากการโฆษณาการโฆษณาบางคนพอมองปั๊บจะนึกถึงทันทีว่านึกถึงทีวีก่อนใช่ไหมทีวีหนังสือพิมพ์นิตยสารต่างๆนานาจริงๆแล้วหัวใจสำคัญนะครับของการที่เป็นสิ่งเร้าจากการโฆษณาคืออะไรคือโฆษณาด้วยตัวบุคคลวันนี้เราเองต้องสร้างตัวเองเขาเรียกว่าเป็น personal branding นะฮะหรือว่าทำตัวเองให้เป็นแบรนด์นะครับวันนี้เราเดินไปไหนก็แล้วแต่คนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าเราเนี่ยคือเจ้าของแบรนด์ Giffarine นะครับเราเป็นเจ้าของสินค้ากว่า สองพัน รายการเราเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้านะครับแล้ววันนี้เนี่ยต้องถามตัวเองว่าถ้าหลักของการแสดงเนี่ยนะครับหลักของการแสดงเขาบอกชีวิตเหมือนละครถูกไหมชีวิตเหมือนละครชีวิตจริงมันคือละครนะแต่พระเอกในเรื่องเนี่ยนะครับคือเรานางเอกในเรื่องคือเราถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอชีวิตเหมือนละครปั๊บสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือวันนี้เราอินกับบทบาทที่เราทำอยู่มากน้อยแค่ไหนอยู่บ้านเราอินกับบทบาทของการเป็นแม่ไหมนะครับเราอินกับบทบาทของการเป็นแม่ที่ดีหรืออยู่บ้านเราอินกับบทบาทของตัวโกงหรือเปล่านะฮะหรืออยู่บ้านบางคนบอกว่าถ้าจะให้ชีวิตมันมีสีสันหน่อยนะฮะก็อินกับบทบาทของการเป็นนางร้ายเพราะว่าดูแล้วมันยั่วนิดๆนะฮะนั่นถึงจะได้รสชาติของชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานเนี่ยวันนี้เราอินกับบทบาทของการที่เราเป็นเจ้าของกิจการหรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นสิ่งเร้าในเรื่องของการโฆษณาสิ่งที่จะโฆษณาได้ดีก็คือหนึ่งข้อมูลนะครับเรามีข้อมูลมากแค่ไหนข้อมูลในเรื่องของอะไรบ้างผลิตภัณฑ์เนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญนะครับในการที่จะทำให้ยอดธุรกิจเนี่ยเติบโตและขับเคลื่อนไปได้เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเข้าใจแล้วก็รู้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ถามก่อนวันนี้สินค้ากว่า สองพัน รายการเนี่ยใครบ้างในห้องนี้นะครับที่รู้จักสินค้ามากกว่าหนึ่งร้อยรายการ มีไหมฮะ มีไหมฮะ มีอยู่ประมาณ สองสาม คนนะฮะนอกนั้นน่าจะรู้มากกว่าสามร้อยรายการถึงไหมฮะ เริ่มหัวเราะขึ้นมาทีเดียวนะฮะ อาจารย์ว่าอย่าว่าแต่ร้อยเลยอาจารย์ถามแค่ยี่สิบก็พอนะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องทำความเข้าใจกับสินค้ามากขึ้นแล้วเราจะเข้าใจสินค้าได้ยังไงง่ายที่สุดครับง่ายนิดเดียววันนี้กลับไปบ้านเนี่ยถามก่อนว่าวันนี้เราใช้สินค้า Giffarine ที่บ้านเนี่ยเราใช้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับ เกือบร้อยใช่ไหมฮะยกเว้นไม้จิ้มฟันกับผ้าขนหนูที่เราไม่มีใช่ไหมครับนะฮะนอกนั้นเนี่ยใช้หมดพอเปิดเข้าบ้านไปปั๊บบางคนบอกโหอาจารย์ไม่ต้องพูดถึงเนี่ยนะฝาบ้านเนี่ยมีขวดเหลือเนี่ยเอาไปอุดตามรูต่างๆ <laughs> นะฮะนะครับเพราะฉะนั้นคือใช้เยอะจริงนะครับแต่คราวนี้วิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คืออย่างแรกเวลาที่ใช้เราเคยสังเกตไหมว่าใช้แล้วมันรู้สึกยังไงผมเคยพูดเมื่อครั้งที่แล้วนะครับว่าเวลาที่เราจะเล่าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยให้คนฟังเนี่ยก็คือหนึ่งเล่าเรื่องของคุณภาพของสินค้าว่ามันมีสารสำคัญอะไรที่น่าสนใจบ้างสองเล่าเรื่องของคุณประโยชน์นะครับคุณประโยชน์ที่พอเขาใช้แล้วเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเล่าคุณประโยชน์ได้ดีที่สุดคือเราเนี่ยใช้เองนะครับใช้แล้วรู้สึกยังไงเราก็เล่าให้เขาฟังว่าตัวเนี้ยผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยใช้แล้วรู้สึกดียังไง นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งเร้าจากการโฆษณาเพราะฉะนั้นแหล่งโฆษณาที่สำคัญที่สุดจริงๆไม่ใช่ทีวีไม่ใช่หนังสือพิมพ์ไม่ใช่วิทยุแต่สิ่งเร้าที่เป็นโฆษณาที่ดีที่สุดคือตัวของเรานั่นเองนะครับข้อต่อไปลองไปดูครับแล้วสิ่งเร้าที่ไม่ใช่โฆษณาล่ะมันคืออะไรนะครับสิ่งเร้าที่ไม่ใช่โฆษณาเนี่ยนะครับมันก็คือสิ่งที่มันมักจะมาจากข่าวสารหรือแหล่งต่างๆที่มันดูน่าเชื่อถือยกตัวอย่างเช่นวันหนึ่งเราไปเปิดหนังสือพิมพ์นะครับแล้วในหนังสือพิมพ์บอกว่า ผลไม้ชิ้นเนี้ยผลไม้ชนิดเนี้ยมันมีงานวิจัยรับรองนั่นไม่ใช่สิ่งที่เรียกเป็นการโฆษณาแต่เขาเรียกเป็นแฟกต์หรือเป็นเรื่องจริงซึ่งมันมีผลงานวิจัยในการรับรองสิ่งต่างๆและที่สำคัญถ้าเราอยากจะให้เวลาที่เรานำเสนอหรือพูดในเรื่องของผลิตภัณฑ์ดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะครับเราก็สามารถนำสิ่งต่างๆที่เราเห็นเนี่ยตัดแล้วนำมาใช้ได้นะครับที่สำคัญนะครับวิธีการนำเสนอเนี่ยจำไว้อย่างหนึ่งว่าผมพูดตลอดว่าเวลาที่เล่าเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือเล่าเรื่องของบริษัทเนี่ยให้เล่าสองอย่างคือเล่าเรื่องจริงกับเล่าเรื่องดีนะครับเล่าเรื่องจริงกับเล่าเรื่องดีห้ามไปแปลสารเด็ดขาดนะครับบางคนเนี่ยพอรู้พอกล้อมแกล้มกล้อมแกล้มนั่นนะฮะเอาว่าใช้ verb to เดาก็แล้วกันนะครับเดาเดามั่วๆเดี๋ยวก็ถูกนะครับจริงๆแล้วก็ไม่ควรทำแบบนั้นนะครับคราวนี้ลองไปดูต่อนะครับ ข้อต่อไปเนี่ยนะครับเราจะเข้าใจเขาก็คือดูจากสิ่งเร้าที่เกิดจากแรงขับภายในร่างกาย มันคืออะไรแรงขับภายในร่างกายพอพูดภายในร่างกายทุกคนก็นึกถึงอนาโตมีหมดแล้วนะครับแต่คราวนี้ลองดูนะครับประสาทสัมผัสสิ่งต่างๆเนี่ยวันนี้มนุษย์ส่วนใหญ่หรือผู้บริโภคส่วนใหญ่สิ่งเร้าที่จะทำให้เขาอยากจะใช้สินค้าสักหนึ่งชิ้นมันคืออะไรหนึ่งความหิวสองนะครับอยากสวยนะครับสามอยากจะมีสุขภาพที่ดีเห็นไหมร่างกายมันจะบอกเขาครับเช่นบางคนบอกว่าความดันโลหิตสูงแต่ไม่อยากกินยาหมอ นะครับแต่อยากจะมีสุขภาพที่ดีหรือบางคนบอกว่ามีภาวะเสี่ยงในเรื่องของหัวใจแต่ตอนนี้มันยังไม่เป็นอะไรมากนะครับร่างกายมันบอกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเร้าที่มันเกิดจากแรงขับของร่างกายนั้นนะครับก็เป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยอยากที่จะลองใช้ผลิตภัณฑ์หรือบางคนบอกว่าสิ่งเร้าที่มันเกิดจากฉันคือวันนี้อยากหน้าขาววันนี้อยากผิวพรรณดีนะครับง่ายนิดเดียวนั่นก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เราจะสามารถเล่าให้เขาฟังได้คราวนี้สิ่งเร้าที่มันจะเกิดอย่างนี้เนี่ยนะครับเราจะรู้ได้ยังไงล่ะเราจะไปล้วงสิ่งที่เขาอยากจะได้แบบนั้นด้วยสิ่งเร้าที่เกิดจากร่างกายเขาได้ยังไงง่ายนิดเดียวครับวันนี้เราต้องเป็นคนที่ฟังให้เป็นและฟังให้เก่งฟังแบบสามร้อยหกสิบองศานะครับนะฮะฟังแบบสามร้อยหกสิบองศาฟังให้มากกว่าพูดยกตัวอย่างย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเราไปทบทวนของเก่าๆกันอย่างแรกเลยก็คือว่าวันนี้เวลาที่เราคุยกับผู้มุ่งหวังสักหนึ่งคนเวลาเดินเข้าไปนะครับ ประการด่านแรกในการที่เขาจะมองเรานะครับท่านว่าถ้าเป็นผู้หญิงเดินไปหาผู้ชายเขาจะมองอะไรเราเป็นอย่างแรกฮะ ฮะ ผู้หญิงบอกมองหน้าผู้ชายมองอะไรฮะ ก็หน้าสิฮะก็ถูกแล้วนะครับก็มองหน้าเป็นอย่างแรกนะครับเมื่อมองหน้าแล้วเนี่ยเวลาเราเห็นคนคนหนึ่งที่เราไม่รู้จักเลยเราจะคิดอะไรก่อนอย่างแรกเลยฮะ เวลาเราเห็นคนหนึ่งคนเดินเข้ามาทักเราปั๊บเรารู้สึกยังไงก่อนฮะ เราจะรู้สึกอะไรครับถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่หน้าตาพอใช้ได้ดูสะอาดสะอาด เขาดูดีจังเลยใช่ไหมครับเป็นคนหลงคนง่ายเหมือนกันนะฮะพี่นะ ล้อเล่นล้อเล่นนะฮะคราวนี้เวลาเราเจอคนหน้าตาดีๆสักคนหนึ่งรูปร่างผิวพรรณดีเดินเข้ามาคุยถามว่าอยากคุยไหมฮะ อยากกับอีกคนหนึ่งครับรูปร่างดีเหมือนกันแต่หน้ามันแผลบเลยนะครับเดินเข้ามาอยากคุยไหมฮะ ก็คุยได้แต่เวลาคุยเราอาจจะนึกนึกเผื่อหรือนึกแทนเขาเนอะมันน่าจะทาแป้งสักหน่อยเว้ยเฮ้ย นะฮะหรือมันน่าจะทำอะไรสักหน่อยหนึ่งนะครับหรือบางคนหน้าตาดีแต่ผมแกเก็บมาไม่เรียบร้อยเนี่ยท่านเคยเป็นไหมครับว่าพอเห็นคนคนหนึ่งแล้วเราจะคิดจินตนาการแทนเขาทำไมมันไม่ทำผมทรงนี้วะหรือบางทีก็ทำผมทรงหนึ่งมาแล้วก็บอกว่าเอ๊ะมันคิดยังไงทำผมทรงนี้วะเคยเป็นไหมฮะ หลายคนเป็นนะ หลายคนเป็นนั่นเป็นเรื่องปกติครับเป็นสิ่งที่เราเขาเรียกว่าคิดต่อยอดนะครับคือพอเราเห็นอะไรปั๊บทุกคนมีจินตนาการแต่จะจินตนาการเป็นในทางไหนเท่านั้นเองคราวนี้ลองไปดูนะครับว่าแรงขับภายในร่างกายอย่างที่เล่าให้ฟังแต่ละคนเวลาที่เขาต้องการอะไรก็แล้วแต่มันจะเกิดจากความต้องการที่ร่างกายเขาเป็นคนบอกนะครับคราวนี้ลองไปดูนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าข้อที่สองครับในเรื่องของการรับรู้ปัญหา ปัญหาของคนแต่ละคนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากอะไรบ้างลองดูครับอย่างแรกคือสภาวะที่เป็นจริงนะครับคนอยากจะใช้สินค้าก็ต่อเมื่อความสมดุลเนี่ยมันไม่มีความสมดุลแล้วระหว่างหนึ่งภาวะที่เป็นจริงกับสองสภาวะที่ปรารถนาบางคนเริ่มงงมันคืออะไรนะครับเล่าให้ฟังแบบนี้ครับสภาวะที่เป็นจริงเนี่ยนะครับคือตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นอย่างไรนะครับสภาวะที่ปรารถนาก็คือเขาอยากจะเป็นอย่างไรยกตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ยบางคนบอกว่าอยากจะใช้เซตของ กามาลัสเหลือเกินเพราะรู้สึกว่ากามาลัสเนี่ยเป็นเซตที่หรูหราใช้แล้วฉันต้องดูดีแน่ๆแต่วันนี้สตังค์มันน้อยแต่อยากใช้เมื่อไหร่ก็ตามถ้าฉันใช้ปั๊บนะครับฉันจะรู้สึกว่าฉันเนี่ยดูมีเกรดขึ้นมาก นะครับหรือบางคนบอกว่าตอนนี้ฉันอยากใช้เหลือเกิน Abalone Hya Face Serum นะครับแล้วก็อยากใช้ Abalone Hya Eye Serum ด้วยนะครับตอนนี้อยากใช้มากแต่ถามว่าตอนนี้ใช้อะไรอยู่ตอนนี้ใช้ Eye Balm นะครับแต่วันหนึ่งฉันต้องใช้ Abalone Hya Face Serum และ Abalone Hya Eye Serum ให้ได้นั่นคืออะไรอยากสวยและมีความปรารถนาว่าอยากจะใช้สินค้าในผลิตภัณฑ์ที่เป็น Luxury นะครับคือมันมีคุณค่าแล้วมันก็เมื่อหยิบออกมาใช้ปั๊บจะรู้สึกทันทีว่าเวลาใช้เคยเป็นไหมฮะบางคนพอใช้ รุ่นที่มันดูราคาสูงหน่อยเวลาใช้เราจะไม่แอบใช้นะฮะเราจะหยิบออกมาวางวางบนโต๊ะเพื่อให้คนอื่นเห็นว่าเราเนี่ยได้ใช้นะครับแต่บางคนพอบางคนบอกว่าสตังค์น้อยอาจารย์แต่ก็ยังอยากใช้อยู่และใช้แบบไหนใช้รุ่น refill นะฮะพอหยิบ refill มาปั๊บเวลาทาเนี่ยนะครับก็จะแอบแอบทานะฮะแอบแอบทาเสร็จแล้วเก็บใส่กระเป๋านะฮะแต่สวยเหมือนกันนะถูกไหมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยความไม่สมดุลระหว่างสภาวะที่เป็นจริงกับสิ่งที่ปรารถนานะครับคนบางคนอยากจะรูปร่างดีครับนั่นคือสภาวะที่เป็นจริงนั่นแปลว่าเขาต้องอาจจะไม่น้ำหนักเยอะก็น้ำหนักน้อยถูกไหมแต่สภาวะที่เขาปรารถนาคือเขาอยากจะรูปร่างดีนะครับเมื่อไหร่ก็ตามปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นปั๊บนะครับการที่ปัญหาเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยสิ่งที่เราต้องการคือสิ่งที่จะมาช่วยเขานั่นคือเรานั่นเองวันนี้ครับในฐานะที่บางคนเนี่ยบอกว่ารู้แล้วแหละว่าตัวเองเนี่ยคือเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจแต่สิ่งสำคัญที่เราจะต้องเพิ่มลงไปในนั้นแอดเพิ่มเข้าไปในนั้นคือวันนี้เราคือที่ปรึกษาหรือกูรูในด้านสุขภาพและผลิตภัณฑ์ด้วยวันนี้ถ้าเราไม่สามารถเป็นที่ปรึกษาได้นะครับเราจะเป็นแค่นักขายธรรมดาคนหนึ่งแต่ถามว่าวันนี้ถ้าเราเป็นแค่นักขายธรรมดาคนหนึ่งเวลาที่เราเดินไปหาใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับคนส่วนใหญ่จะรู้สึกว่ามาอีกแล้วเสียตังค์อีกแล้วนะครับเขาจะรู้สึกทันทีว่าเวลาเจอเราปั๊บมีแต่จะต้องจ่ายสตังค์เวลาเห็นหน้านะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราสามารถทำตัวเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของสุขภาพและความงามได้โดยที่มีตัวเองเป็นแบรนด์หรือเป็นตัวโฆษณานั่นนะครับเวลาไปหาเขาที่ไรเขาจะรู้สึกว่าเวลาเจอเราเนี่ยมีแต่ได้กับได้เนาะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับก็ได้รู้เรื่องใหม่ๆหรือรู้เรื่องของสุขภาพที่ดีขึ้นหรือแม้แต่เห็นหน้าตาดีๆของเราก็ตามถูกไหมนะครับหรือบางทีคนบางคนหน้าตาธรรมดาแต่พอเข้าใกล้ปั๊บ กลิ่นมันสดชื่นจังเลยเว้ยเฮ้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้เหมือนเหมือนกันลองไปดูข้อต่อไปครับข้อที่สาม เรื่องของการแสวงหาข้อมูล วันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับเขาบอกความรู้เราสามารถเรียนรู้ได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเป็น infinity เลขแปดนอนตะแคงนั่นนะครับ วันนี้เนี่ยแหล่งข้อมูลมาจากไหนบ้างหนึ่งมาจากตัวเอง มาจากตัวเองได้ยังไง ย้อนกลับไปเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟัง เวลาที่เราใช้ผลิตภัณฑ์นั่นนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราใช้แล้วเราสังเกตว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเนี่ยใช้แล้วมันดียังไง ยกตัวอย่าง เวลาจะเล่าเรื่องของเจลอาบน้ำหนึ่งหนึ่งตัว เวลาเล่าเจลอาบน้ำหนึ่งตัวเวลาท่านเล่าท่านจะเล่ายังไงครับ ถ้าเราจะเล่าเจลอาบน้ำที่เป็น Aloe Fresh นะครับ เป็น Aloe Fresh เนี่ยเวลาจะเล่าเวลาเราเราจะเล่ายังไงฮะ บางคนบอกว่ามันเป็นว่านหางจระเข้ว่านหางจระเข้มีสารสำคัญ ในว่านหางจระเข้สำหรับคนที่ผิวแห้งเหมาะมากๆเลยพี่ ลองใช้ดูนะ อยู่ที่ ห้าร้อยมิลลิลิตร แล้ว ห้าร้อยมิลลิลิตร ราคาไม่แพงถ้าพี่แบ่งออกมาเนี่ยนะ บีบวันละสามปั๊มตกปั๊มหนึ่งเนี่ยประมาณ สิบห้ามิลลิลิตร หารเฉลี่ยเนี่ยนะขวดหนึ่งเนี่ยพี่ใช้ได้ประมาณเดือนกว่านะครับ ถามว่าท่านอยากซื้อเจลอาบน้ำขวดนี้ไหมฮะ ไม่อยาก แต่ถามเวลาเราเล่าเราเล่าแบบนี้ไหมฮะ ไม่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนที่อยากจะใช้เจลอาบน้ำสักหนึ่งขวด ง่ายที่สุดนั่นนะครับ พฤติกรรมผู้บริโภคส่วนใหญ่เวลาอยากจะใช้เนี่ยนะครับ เจลอาบน้ำง่ายนิดเดียว คนจะซื้อเพราะกลิ่น ถูกไหม คนจะซื้อเพราะกลิ่น นะครับ กลิ่นกับสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้นเองนะครับ เช่น เมื่อเขาดมกลิ่นปั๊บ บางครั้งเวลาเราอยากจะใช้แป้ง หรืออยากจะใช้เจลอาบน้ำเนี่ย ลองสังเกตง่ายๆ เราจะชอบเอาขึ้นมาดมก่อน ใช่ไหมครับ หรือแม้แต่บางคนไม่รู้มีใครเป็นหรือเปล่านะฮะ เวลาซื้อรองเท้าใหม่บางคนก็เอาขึ้นมาดม นะฮะ บางคนชอบกลิ่นหนังรองเท้านะฮะ คือบีบๆกันว่านิ่มไหมเสร็จแล้ว อืม กลิ่นนี้ใช้ได้เว้ยน่าจะได้นะฮะ นะฮะ ตรงกับชีวิตจริงเหรอฮะไม่ตรงนะฮะ อ่ะ คราวนี้ไปดูต่อแหล่งข้อมูลในตัวเองครับ ข้อต่อไปครับลองไปดูครับ แหล่งข้อมูลจากภายนอก ภายนอกเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะ แหล่งข้อมูลจากภายนอกเอามาจากไหนได้บ้าง หนึ่ง แหล่งบุคคลครับ แหล่งบุคคลแล้วคนคนนั้นเป็นใครล่ะ คนคนนั้นก็เป็นเราอีกนั่นแหละนะครับ คนส่วนใหญ่เวลาที่อยากจะซื้อสินค้า อยากจะใช้สินค้า เขาก็ต้องการแหล่งข้อมูล หนึ่งคือเรา สองนะครับ คนที่เขาต้องการแหล่งข้อมูลนั้นนะครับ เขาเรียกเป็นกลุ่มผู้บริโภค กลุ่มคนที่ขาดความมั่นใจนิดๆนะครับ ผู้บริโภคแบ่งเป็นหลายกลุ่มนะครับ แต่มีอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ยเราลองสังเกตดู กลุ่มนี้เนี่ยเขาจะขาดความมั่นใจนิดๆ เวลาที่จะไปเจอเขานั่นนะครับ เวลาคุยเนี่ยเขาจะต้องมีเพื่อนไปสักสองหรือสามคน หรือบางทีจะต้องมีเพื่อนไปสักหนึ่งคน เวลาเรานำเสนอสินค้าสักหนึ่งตัว แม้สินค้าชิ้นนั้นจะเป็นสิ่งที่เขาอยากจะได้ แต่เขาจะถามเพื่อนเขาว่า ดีไหมวะแก หรอ แกเคยใช้ไหมอ่ะ เคยเจอไหมฮะนะครับ นั่นเป็นแหล่งข้อมูลที่มาจากบุคคลนะครับ ถามว่าเขาอยากได้ไหม อยากได้นะ แต่เขาต้องการความมั่นใจนะครับ แหล่งข้อมูลจากบุคคลเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ยกตัวอย่างบางครั้งเราไปกับเพื่อน บางทีเราก็เป็นเหมือนกันนะนะครับ เราอยากได้ของชิ้นหนึ่งชิ้นใหญ่ๆ เช่นบางคนบอกว่าพอได้สตังค์ปั๊บนะครับ จากการทำธุรกิจอยากจะไปซื้อรถสักหนึ่งคัน เราเดินไปที่โชว์รูมรถเราไปดูที่โชว์รูมรถเสร็จปั๊บเราไปดูรถสักหนึ่งยี่ห้อเดินเข้าไปถามเซลล์เซลล์มาเล่าให้เราฟังอย่างดีเราก็นั่งหน้าตั้งตาเหมือนกับว่าเอาวะกูมีเงินสดซื้อทั้งหมดนะครับแล้วเราก็พยักหน้าอืมอืมอืมแต่เราจะต้องมีเพื่อนไปด้วยคนหนึ่งเสร็จปั๊บพอเซลล์เดินไปนะฮะเอาน้ำมาเสิร์ฟให้เราจะถามเพื่อนดีไหมวะ แกว่าไงอ่ะ นะฮะหรือบางทีถามเอ๊ะข้างบ้านเขาขับมันโอเคไหมอ่ะนะฮะแต่ถามว่าใจอยากได้ไหม อยากแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าอารมณ์นั้นปั๊บมีคนมาสะกิดเฮ้ยอย่าเลยแกวันก่อนเนี่ยนะคนนั้นมันใช้นะมันบอกไม่ค่อยดีเฮ้ยจริงเหรอ นะฮะเหมือนกันถูกไหมฮะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้วมันเป็นแฟกต์นะนะครับแหล่งข้อมูลจากบุคคลคือเป็นบุคคลที่สามนั่นแหละที่จะทำให้เขาเกิดความไว้วางใจหรือไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ
เรื่องราวของผู้บริโภคครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชมกันต่อครับ